เออดูตุยินเขาจะขายปลาแล้วครับตัวนี้ โอ้ได้ปลาไหลจะขายแล้ว ดูน้ำตอนเช้าๆครับวันนี้ครับ กู้ด่างด้วยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับพามาดูน้ำครับน้ำท่วมครับแล้วก็ไปกู้ด่างด้วยครับมาดูบรรยากาศน้ำท่วมแถวบ้านท่าขอนแดงครับ
ไปไม่ได้หรอกดังเจ้าอ่ะ
เออ
ไปหมดแล้ว
ปูหรือปลาล่ะปูหรือปลาเลย ปลา โอ้ยังดังเหรอยัง โอ้ย
จะไปไหนอะสนธยา ก็ขี่แรง
โอ้กู้ นาจะน้อยอ่ะพื้นหนึ่ง นาตัววัดพื้นหนึ่ง
ๆเออ
คันนาหนึ่ง
จะไปดู ดางเกตจะไปใส่ใส่ดางไว้ตรงคันแทนเนี่ย
ใช่ ใส่ไว้แล้ว
เออ
ดูน้ำก่อนครับ โอ้ โอ้ เป็นทะเลแล้วครับตอนนี้ ทะเลเพลิงแล้ว ดู ได้ปะ ฮะ
มีอยู่
ฮะ
เออใกล้แล้ว
ทำไม
ฮะ
เอ้ย
บาทละตัว สองตัว
บาทละตัวครับ
เออ
ปลาปลาน้อย
ปลาน้อยปลาซิว
โอ้ โอ้ลานตากข้าวครับ เป็นทะเลแล้วครับตอนนี้ โอ้ไม่น่าเชื่อครับ นี่แหละครับ ดูน้ำก่อนครับ น้ำมาจากภูเขาครับเทือกเขาเพชรบูรณ์ครับไหลมาครับท่วมข้าว แถวนี้เกือบหมดแล้วครับ นี่ตรงนี้แต่ก่อนเป็นถนนครับเป็นลานตากข้าวครับ แต่วันนี้ เต็มไปด้วย มวลน้ำ โอ้โห นี่ครับไม่ได้เลย ติดแต่ขี้หญ้า ดู ตรงนี้เป็นที่ตั้งของโควิด มันก็โดนน้ำท่วมครับ ทะลัก ออกมาเป็น อุ้ย ตรงนี้ครับโอ้โห โอ้ได้ปลาป่ะเนี่ย ฮะได้ปลาป่ะ
ได้ซ่องตัว
ได้สองตัว ดูน้ำไหลโจกโจกเลย ดูปลากันดูปลากัน เออเฮ้ย เฮ้ย
ในถุงเนี่ยนะถุงใต้เยอะ
เนี่ย โอ้ที่หนักโอ้ที่ หลายอยู่ ยกแล้วยก
โอ้ยเสียแล้ว
โอ้ ไปไม่ได้แล้วโอโต้อะนาดกีเตอร์ยังไปไม่รอดเลยตา
บ่กล้าไป
เออ <laughs> ดับแล้วเหรอ ดับแล้วเหรอ โอ้ยมามา <laughs> ก็ มาอืม
เส้นหนึ่ง
โอ้มาดูโนวันไผ่ครับยกยอวันนี้มือ โอ้เป็นแถวเลย น้ำมาน้ำมา มีคนมายกยอเป็นแถวเลยครับ
น้ำท่วมดูครับน้ำทะลักครับคนมายกยอเต็มเลยครับ
โอ้โอ้
น้ำทะลักครับ
โอ
ดู
้
นู่นนะครับ
โอ
ท่วม้ป่าอ้อยเขาครับ ดู
โอ้
คนมายกยอเต็มเลยครับ
โอ้
แถวเลยทุกคน
เต็มไปหมดเลยอ่ะ
ตลกครับขอโทษด้วยนะครับ
เออ มาดูยายลมยายลมทำไมมาฝั่งนี้ข้ามถิ่นมาเหรอ
ยีลมครับ
ฮะ ข้ามถิ่นมาเหรอ โอ้ยไปดูได้ยายลมได้ปลาปะสัมภาษณ์เลย
ยีลมครับ เห็นเหรอเนี่ย
คนว่า เขาก็มาฮอต ใหญ่เบิดนะบะ
นะครับ
บ่ได้ แม่เขาก็มา
ที่
คุณไปไทยไม่ใจไป
ไปเลย
ตอนนี้ครับมาดูสถานการณ์น้ำท่วมครับ น้ำเริ่มมาแล้วครับตอนนี้ ฝั่งนี้เริ่มท่วม ยอดข้าวแล้วครับ อืมนู่น นี่ไร่ข้าวโพดก็เริ่มมาแล้วครับ
เหมือนกันนะครับตรงนี้
โอ้ยนี่บ้านม่วงบ้านม่วง โอ้ยบ้านม่วงเออบ้านม่วง
บ้านม่วงครับ
<laughs>
นี่ก็คือน้ำห้วยครับ นี่ก็เป็นทุ่งนาครับมันก็ท่วมไปแล้ว
โอ้ <laughs> ภาคอีก <laughs> โอ้ หลาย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 
พาไปดูตรงนู้นเลยนะครับ
โอ้มันม่วงมาทางนี้แล้ว
ตรงนี้
มันม่วงมาจองแล้ว
นี่ก็เป็นข้าวเหมือนกันนะครับแต่น้ำมันมาท่วมครับ
โอ้ โอ้
นี่
เออเป็นแถวเลยอ่ะ นี่คุณนายทำอะไรอ่ะ
นี่ตะนายนะครับกับตะลอง
คุณนาย คุณนายจะจับปลาเหรอ
สูบน้ำ ข้าว
เอาเลยโอ้ย
นาย น้องน้อยครับ
โอ้ โอ้เพนเพนยกอีกลูกเร็ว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 โอ้
ได้จากโตนะ ยกขึ้นแน่ ตัวน้อยๆนึงปล่อยไป
โอ้ได้ด้วย โอ้ ได้ปลาน้อยครับ เนี่ยโอ้ย ปลาอ้อยภูผาครับ
ปลาได้รายได้ผู้หวานปลาไหลหม่อม
โอ้ เออ ดูคุณยายฝั่งนี้ โอ้ โอ้ได้ตัว โอ้หาทำเลเหมาะว่ะยายไม่ธรรมดาเลยเนี่ย โอ้ เนี่ย ยายต้องพัดไอเศษนี่ออกไปให้หมดก่อนเนี่ย
ปลาปิงนึงคนนี้นะเมื่อวาน
มาดู โอ้ นู่น
ปลาปิงนึงบักใหญ่คนนี้
โอ้เนี่ยครับ ขอตัวยึดดู โอ้ ไม่มีเวลาเออกินข้าวเลยครับยกยอไปด้วยกินไปด้วย โอ้ย โอ้ฝั่งโน้นนะ ไอ้บอ โอ้ดูน้ำมันทะลักไปนะ โอ้ อืม
ไม่มี
ไม่มีครับพอเจอกล้องนะไม่มีเลยครับ พอไม่มีกล้องนี้ โอ้ โอ้
ถ่ายรูปก็ถ่ายรูปเอา
ทีสองตัวแล้ว เอาอีกแล้วครับบาสนี่
ไม่มี
ไม่มี กองเชียร์ บาสนี่ เออ มามาโอ้โหโอ้โห โอ้โห ดูตุยินเขาจะขายปลาแล้วครับตัวนี้ โอ้ได้ปลาหลายจะขายแล้ว โลจากบาทเนี่ย ไม่ไม่คิดเป็นกิโลใช่ไหม คิดเป็นตัว
เออ ประมาณเอา ประมาณเอา
โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่นี่ก็มาครับตัวใหญ่ โอ้ จะขายกี่บาท นี่จะขายกี่บาทต่อรองราคาก่อน
เออจะลองราคา
เนี่ยปลาขาวสองตัวฝั่งเนี้ย นั่นน่ะ เออ
เออหมูจากวัน
ไปปิ้งเนาะไปปิ้งเอาก็แบ่งกันก็ได้ด้วย คนละครึ่งกันก็ได้ล่ะ ก็ได้ไว้ล่ะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
บ่แกก็ได้เลย
เออ
ก็ป่ารวมมิตรแม่
จับตอนนี้จับใส่ถุงครับชั่วโมงหนึ่งแล้วครับยังไม่เสร็จ
ก็ยกออกไหน ใจเย็น มีถึงกินนะ
เท่าไหร่ดี
เดี๋ยวเราที่
สี่สิบบาทเอาไหม
สี่สิบบาทครับเนี่ย อ๋อ สี่สิบบาท
ให้ก็ได้
ดูให้ก็ได้
เดี๋ยวบ้านก็
สี่สิบบาท
เออไป
อ๋อแถม
สำหรับวันนี้ครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ